สวัสดีพี่ๆนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะนำเหรียญอายุยืนครึ่งองค์หลวงปู่สีวัดเขาถ้ำบุญนาคปี 2517 นะครับ เนื้อทองแดงมานำเสนอกันนะครับรุ่นนี้จัดสร้างโดยพระครูวิสิตสมโพธิวัดพระเชตุพนนะครับที่กรุงเทพนะฮะจัดสร้างด้วยกันทั้งหมด3เนื้อนะครับได้แก่เนื้อเงินเนื้อนวะโลหะ เนื้อทองแดงนะฮะ จำนวนการสร้างรวมกันแล้วประมาณ 10,000 เหรียญนะครับโดยเหรียญรุ่นนี้จะมีการต่อโค้ดที่ด้านหลังด้วยนะครับ นี่ครับชอชิงนะฮะตรงนี้นะครับ ครับแล้วเรามาดูกันว่าผม จะมาแนะนำจุดไหนบ้างครับเรามาดูด้านหน้าเหรียญกันนะครับโดยลักษณะเหรียญนะฮะ จะเป็นแอ่งกระทะนะฮะนี่ครับ ตรงนี้จะเว้าลึกลงไปนะฮะเป็นคล้ายๆแอ่งนะฮะ แกะรูปแบบได้เหมือนหลวงปู่มากๆนะครับ รุ่นนี้บางคนเรียกว่าเหรียญหยุดกระสุนนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์นะฮะ ครับ ด้านหน้าเหรียญนะฮะตรงช่วงบริเวณหัวไหล่นะครับตรงนี้จะมี ตรงนี้นะครับ จะมีคล้ายๆเส้นวงเดือนอยู่นะครับตรงบริเวณนี้นะฮะจะเป็นเส้นวงเดือนนะครับ แล้วก็ไหปลาร้านะฮะตรงนี้จะมีเส้น ขีด2เส้นอยู่นะครับ ตรงบริเวณไหล่หลวงปู่นะฮะ คราวนี้เราไล่กันมานะครับนี่ฮะบริเวณนอหนูนะฮะตรงคำว่าอายุยืนนะครับ ตรงปลายหางนอหนูนะฮะจะมีเส้นบางๆนะครับวิ่งไปจนถึงบริเวณ สังกติหลวงปู่นะครับ นี่ฮะตรงนอหนูนะฮะจะมีเส้นแตกนะฮะปลายนอหนูนะฮะ จะมีเส้นแตกวิ่งขึ้นไปนะครับ นี่ฮะบริเวณ สังกตินะครับ นี่ครับจะมีเส้นเสี้ยนนะฮะ เส้นเสี้ยนนะครับวิ่ง บริเวณข้างล่างยันนะฮะ รุ่นนี้แกะลึกนะครับบริเวณตาหลวงปู่นะฮะเปลือกตานะครับทางด้านซ้ายมือเรานะครับ จะมีคล้ายๆรอย ขีดอยู่ 2-3 ขีดนะฮะบริเวณเปลือกตาหลวงปู่นะครับ บริเวณเปลือกตานะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงเปลือกตาด้านนี้นะครับจะมีรอยอยู่นะฮะ นี่ครับ จะมีรอยอยู่นะครับ และอีกหนึ่งจุดสำคัญนะฮะบริเวณข้างหู หลวงปู่ทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้นะฮะ จะมีเส้นบางๆนะครับวิ่งอยู่2เส้นนะครับอันนี้ก็ สังเกตเป็นจุดสังเกตได้เลยนะครับเพราะว่าเส้นมันจะบางมากนะครับ บางมากนะครับอันนี้ เอาไว้เป็นจุดพิจารณาได้นะครับ นี่ครับบริเวณเปลือกตานะฮะ จะมีคล้ายๆรอย ขีดข่วนอยู่นะฮะบริเวณเปลือกตาทางด้านซ้ายมือนะครับของหลวงปู่นะฮะ แล้วก็ ตาหลวงปู่แกะได้ลึกมากนะครับ นี่ฮะเส้นเสี้ยน แกะได้ลึกนะฮะคมชัดนะฮะนี่ครับบริเวณหน้าผากนะครับเป็นร่องลึกนะฮะ นี่ฮะสองเส้นนะฮะข้างหูนะฮะอันนี้บางนะครับ บริเวณพื้นเหรียญก็จะมีนี่ฮะ เป็นเส้นเสี้ยนวิ่งวิ่งอยู่นะครับเป็นกระแสเหรียญนะฮะ นี่ครับพื้นเหรียญนะฮะบริเวณขอบนี้เห็นไหมครับ จะมีเส้นเป็นวงเดือนนะฮะ วิ่งอยู่นะฮะ นี่ครับ เส้นบริเวณ จากใต้หูเหรียญนะฮะวิ่งลงมา ช่วงบริเวณศีรษะหลวงปู่นะฮะ นี่ฮะเส้นเสี้ยนพื้นเหรียญนะฮะบริเวณด้านหน้านะครับ นี่ฮะวิ่งจากหูเหรียญนะฮะวิ่งลงมาถึงบริเวณศีรษะหลวงปู่นะครับมีเส้นเสี้ยนนะครับ นี่ฮะ เส้นบางมากนะครับ นี่ฮะถ้าไม่ส่องก็ไม่เห็นนะฮะ ถ้าเห็นแค่เหรียญอย่างนี้นะฮะมองไม่เห็น นะครับคราวนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับว่ามีจุดไหนบ้างนะครับ สังเกตบริเวณหูเหรียญก็ นี่ฮะ เรียบร้อยนะครับ หูเหรียญเรียบร้อยดีนะครับ มีเส้นเสี้ยนอยู่นะครับ แล้วบริเวณขอบเหรียญนะฮะตรงนี้นะฮะสังเกตใต้หูเหรียญนะครับบริเวณขอบเหรียญนะครับ บนคำว่าอายุยืน บริเวณคำว่าอายุนะฮะ เห็นไหมครับตรงบริเวณขอบเนี่ยฮะจะมีคล้ายๆรอยตะไบนะครับนี่ฮะ จะมีนะฮะ นี่ฮะเป็นรอยนะครับ รอยเส้นเสี้ยนนะครับ บริเวณ ขอบเหรียญนะฮะ นี่ครับเรามาดูตัวหนังสือกันนะครับ นี่ฮะเป็นแท่งเลยนะครับ แกะลึกนะฮะ นี่ฮะ บริเวณยันก็จะมี เส้นแตกออกมานะครับบางๆนะครับ นี่ฮะบริเวณยันนะครับ และนี่นะฮะเป็นต่อโค้ดนะครับ คือจะต่อโค้ดนะฮะชอชิงนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลักยอดนิยมนะฮะนี่ฮะบริเวณตัว ยันนะฮะจะมีเส้นบางวิ่งขึ้นนะฮะและโค้ดที่ตอกนะครับ นี่ฮะดูตำหนิกันนะครับ นี่ฮะบริเวณเลข1นะฮะ แล้วตรงนี้นะครับบริเวณเลข1นะฮะจะมีเส้น3เส้นนะครับวิ่งขึ้นนะฮะ เป็นเส้นเล็กบางๆนะครับ เห็นไหมฮะ บริเวณเส้นเลข1นะฮะจะมีเส้น3เส้นนะครับเส้นบางๆนะครับ วิ่งขึ้นไปถึงยันเลยนะฮะ และปลายหางเลข7ก็มีนะฮะ วิ่งขึ้นไปเลยนะฮะ ตรงนี้มันจุดพิจารณาได้นะครับเพราะว่ามันบางมากนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ บริเวณพื้นเหรียญนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ ตรงดอยิงเห็นไหมครับ คำว่าบุญนาคนะฮะก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ วิ่งแตกออกมายันขอบนะฮะ นี่ครับ เป็นเส้นบางนะฮะ บริเวณขอบเหรียญก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับมันจะเป็น คล้ายๆรอยตะไบอยู่นะฮะขอบเหรียญนะฮะ นี่ครับ หนังสือคมชัดลึกนะฮะ คราวนี้เรามาดูจุดสำคัญเลยนะครับ ขอบตัดนะฮะ จุดพิจารณาของผมเลยนะฮะ จากด้านหน้านะครับ ฝั่งนี้นะฮะ ถ้าเราพลิกเหรียญมาปุ๊บเนี่ย ตรงบริเวณนี้นะฮะ3 นาฬิกานะฮะ นี่ครับจะมีจุดตัด เด่นนะฮะสำคัญเลยนะครับอันนี้ อยู่1ตัวนะครับนี่ฮะใช้พิจารณาได้นะครับบริเวณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ จุดตัดตรงนี้นะฮะจุดสำคัญเลยนะครับจุดตัดของเหรียญนะฮะ นี่ฮะ ต้องมีนะครับทุกเหรียญนะครับจุดนี้นะฮะ และอีกหนึ่งจุดนะครับ สำคัญเหมือนกันครับ ใต้หูเหรียญทางฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้นะฮะฝั่งเดียวกันอยู่นะฮะ นี่ครับ จะมีรอยแตกอยู่เห็นไหมฮะ จะมีรอยแตกอยู่นะครับฝั่งนี้นะฮะ คราวนี้เรามาซูมดูกันนะครับ นี่ครับ จะมีรอยแตกนะฮะ เห็นไหมครับบริเวณหูเหรียญข้างนี้นะฮะ อันนี้ก็สำคัญนะครับเอาไว้ดูได้เลยนะครับ นะฮะ2จุดแล้วนะครับฝั่งนี้นะฮะตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณ3 นาฬิกานะฮะ กับหูเหรียญนะครับ คราวนี้เรามาดูฝั่งนี้กัน จุดบริเวณนี้นะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับของฝั่งนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นะฮะจุดบริเวณนี้นะฮะ เอาไว้ดูได้นะครับ จดจำลักษณะของขอบตัดไว้นะฮะ นี่ครับ จะเป็นตัวตัด ขาดครึ่งนะครับ นี่ครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับของเหรียญอายุยืนครึ่งองค์หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับปี 2517 นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญหลักยอดนิยมของหลวงปู่ศรีนะครับซึ่งผู้ที่ใช้นั้นมีประสบการณ์มากมายนะครับก็ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบนะครับเด่นทางด้านเมตตาแล้วก็ เหนียวด้วยนะฮะก็แนะนำนะครับ หาหลวงปู่มาห้อยบูชากันนะครับผม และสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะครับว่าคราวหน้าผมจะมีเหรียญรุ่นไหนมาแนะนำเสนออีกนะครับเอาไว้เป็นจุดดูหรือแบ่งปันความรู้กันนะครับครับขอบคุณมากๆนะครับผม